เรามาเริ่มต้นช่วงนี้กันด้วยข่าวสุดสยองนะคะสำหรับคดีฆ่าหันศพค่ะจากการจับกุมผู้ต้องหาได้เนี่ยก็มาทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นภรรยาของผู้ตายนะคะซึ่งเธอก็คลั่งเสพยาบ้าจนมีอาการหลอนแล้วก็ฆ่าหันศพสามีที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ละค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะเธอบอกว่าสามีเนี่ยเป็นปีศาจที่อยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวเธอไว้นะคะจนถึงวันนี้ล่ะค่ะดูเหมือนว่าเริ่มจะพูดจาได้รู้เรื่องมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเธอบอกว่าที่ผ่านมาถูกสามีทำร้ายทุบตีมาโดยตลอดก็เลยเกิดเป็นความแค้นสะสมมานานก่อเหตุขึ้นนะคะและเมื่อสักครู่นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวเธอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ค่ะ โดยภรรยาผู้ก่อเหตุนะคะก็คือนางสาวพรสุรีดีแผ่วอายุ 36 ปีค่ะผู้ต้องหาก่อคดีสะเทือนขวัญฆ่าหันศพนายประสิทธิ์ศรีสมปุณนันท์สามีวัย 47 ปีซึ่งเธอก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องพักบนอพาร์ตเมนต์แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเกิดเป็นลมนะคะเพราะว่าห้องพักคับแคบคนเยอะแหละค่ะประกอบกับพักผ่อนมาน้อยและมีอาการเครียดการทำแผนจึงต้องยุติลงกลางคันค่ะ
สามีของเธอนั้นเป็นอดีตดีไซเนอร์นะคะแล้วก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ค่ะโดยนางสาวพรสุรีนั้นฆ่าหันศพก็คือแยกชิ้นส่วนอวัยวะไปทิ้งตามที่ต่างๆถูกควบคุมตัวได้ในที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเมื่อเช้าค่ะญาติของสองฝ่ายก็ไปติดต่อกับตำรวจที่สน.บางขุนนนท์เป็นที่ควบคุมตัวนางสาวพรสุรีซึ่งจำนวนนี้ก็มีนางบางออนค่ะเป็นพี่สาวของนางสาวพรสุรีก็เข้าไปเยี่ยมพูดคุยกันอยู่หน้าห้องขังถึงกับร้องไห้ค่ะบอกว่าเลี้ยงน้องสาวมาตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามีความผิดปกติหรือว่ามีอาการทางประสาทนะคะแต่ว่าระยะหลังไม่ได้ติดต่อกันมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4-5 เดือนแล้วก็เลยไม่ได้ทราบพฤติกรรมล่าสุดของน้องสาวว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ทางด้านของคดีนะคะตำรวจสน.บางขุนนนท์ก็บอกว่าเมื่อคืนนั้นพยายามที่จะสอบปากคำนางสาวพรสุรีถึงสาเหตุที่ก่อคดีจนตีหนึ่งค่ะผู้ต้องหาก็เริ่มพูดรู้เรื่องแล้วก็ให้การได้ดีนะคะโดยเธอบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายทุบตีมาตลอดจนเกิดความแค้นสะสมจึงได้ลงมือฆ่าหันศพแล้วก็นำชิ้นส่วนไปทิ้งตามที่ต่างๆค่ะแต่ว่าทางตำรวจเองก็ไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมระบุว่านางสาวพรสุรีนั้นมักมีอาการเมายาเสพติดและเมื่อกลับไปถึงห้องพักก็มักจะทำร้ายร่างกายผู้เป็นสามีเป็นประจำค่ะนอกจากนี้สามีเองก็ยังป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้วยนะคะจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะสำหรับในส่วนของข้อมือและข้อเท้าที่ตำรวจเองก็ยังหาไม่พบทางผู้ต้องหาก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่านำไปทิ้งไว้ที่ไหนเบื้องต้นค่ะมีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาได้มีการปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพรวมไปถึงเสพยาเสพติดด้วยนะคะสำหรับคดีนี้เองก็เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ค่ะรปภ.ของอพาร์ตเมนต์นะคะบอกว่านางสาวพรสุรีผู้เช่าห้องพักที่ชั้น
ค่ะ
7 เนี่ยบอกให้เขาค่ะให้ขึ้นไปช่วยขนเสื้อผ้าไปใช้เพราะว่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะคะซึ่งเมื่อเปิดไปดูก็ถึงกับผงะเลยค่ะเพราะว่าเจอกับชิ้นส่วนของคนถูกหั่นเป็นชิ้นๆซุกซ่อนอยู่ในผ้านวมซึ่งภรรยาของรปภ.เองก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
นางสาวพรสุรีเนี่ยพักอยู่กับสามี2คนนะคะในห้องพักดังกล่าวมา 9 ปี ฝ่ายชายเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นแม่บ้าน และมักจะฝากให้คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างซื้อเบียร์เป็นประจำ จนกระทั่ง 2 ปีที่ผ่านมาสามีของนางสาวพรสุรีก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ค่ะก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในห้องไม่ออกไปไหนนะคะ
ค่ะ
เพื่อนข้างห้องก็มักจะได้ยินทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำด้วยละค่ะ
ค่ะซึ่งจากการตรวจสอบนะคะตำรวจก็พบนางสาวพรสุรีอยู่ในห้องคนเดียวที่ผนังห้องเนี่ยมีคราบเลือดเป็นทางยาวค่ะรวมถึงมีหยดเลือดเต็มพื้นและเตียงนอนนะคะแล้วก็ยังพบอุปกรณ์การเสพยาบ้าและบอกด้วยสามีเนี่ยเป็นปีศาจไม่ใช่มนุษย์อยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วต้องกำจัดให้สิ้นซากโดยเธอก็ยอมรับนะคะว่าตัวเธอเสพยาบ้าด้วยผลตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงบ่ายนี้ตำรวจก็จะส่งตัวไปยังสถาบันกาลยาราชนครินทร์ตรวจเรื่องของสภาพทางจิตของเธอด้วยค่ะ
ค่ะ